สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับเมื่อนี้ผม TUTA Farm นะครับสิพาพ่อพี่น้องนะครับ มาเบิงสวนนะครับอ่าแปลงปลูกหญ้าของเฮานะครับ ปลูกหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ เพื่อที่จะให้งัวนะครับ และก็จะ อ่าจำหน่ายนะครับ ผม นี่นะครับพ่อพี่น้อง อ่าตรงนี้นะครับเป็นแปลงนานะครับ ผมผมสิพาพี่น้องมาเบิงนะครับ หลังฝนตกใหม่ๆนะครับ ผมว่ามันเขียวมันงามปานใดนะครับ ผม นี่ครับหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ ผมนี่นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมนะครับอ่าผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ แปลงนี้นะครับเป็นแปลงนานะครับ ผมเคยเห็นนามาก่อนนะครับกสิค่อนข้างที่จะเอ่อน้ำขังค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีวิธีการคือเขาก็จะเป่งน้ำออกนะครับ นี่ครับพี่น้องเบิ้งครับ หลังฝนตกใหม่ๆนะครับ ถือกินฝนนะครับ ก็จะมีความเขียวความงามนะครับ ผม นี่ครับเบื้องการแตกกอนะครับ อ่าหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ มีการแตกกอ แตกนอ แตกแหนงค่อนข้างที่จะดีนะครับ นี่ครับผม อ่า พี่น้องก็ลองสังเกตเบิ้งนะครับสำหรับเกษตรกรที่เพิ่งเข้ามาเบิ้งนะครับว่าหญ้าสายพันธุ์นี้มันเป็นจังไดนะครับ ผมหญ้าจะงามหรือบ่งามบ่ได้ขึ้นอยู่อยู่กับสายพันธุ์นะครับ ผมมันขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานะครับ ผมคันพ่อพี่น้องนะครับ มีการดูแลรักษาดีนะครับ ผมก็เชื่อนะครับว่าหญ้าทุกสายพันธุ์นะครับก็สิให้ผลผลิตนะครับ กับอ่าพ่อพี่น้องได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ฟาร์มของพี่น้อง ตอบโจทย์สวนสวนของพี่น้องนะครับ ผม อ่ะแต่ว่าคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับ มาเบิงหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ ว่ามันเป็นจังไดแน่แล้วนะครับ ผมหลังพายุเข้าเมื่อคืนนี้นะครับ นี่ครับเบิงนะครับ การแตกกอแตกนอแตกแหนงนะครับ ค่อนข้างที่จะดีนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งอันนี้ท่วมหัวแล้วนะครับท่วมหัวแล้วนะครับคันพี่น้องมีเครื่องสับหรือเครื่องสีผมก็แนะนำให้อยู่ระดับประมาณนี้นะครับก็ตัดนะครับ แล้วก็สีให้งัวให้ควายกินได้เลยนะครับ ผมตามนี้นะครับก็จะบ่อ่อนปานใดนะครับ แล้วก็จะบ่แก่ปานใดนะครับ มันก็จะพอดีนะครับ ผมคันพี่น้องเอาไว้โดนก็นี่นะครับ เช่นสองเดือนสามเดือนนี่สิครับมันก็เริ่มมีความแก่แล้วนะครับงัวก็อาจจะกินบ่ดีปานใดนะครับ แต่ระดับนี้นะครับระดับหัวผมนะครับ หรือ เลื่อยหัวขึ้นไปนิดนึงนะครับ อยู่ประมาณหนึ่งร้อย ห้าสิบเซนติเมตรถึงสองร้อยเซนติเมตรนะครับ ผมว่าเหมาะมากๆเลยนะครับ ในการตัดให้งัวกินนะครับ ผมเพราะว่าระดับนี้นะครับ มันก็จะค่อนข้างที่จะอ่อนอยู่นะครับงัวก็กินดีนะครับ ส่วนพ่อพี่น้องนะครับที่บ่มีเครื่องสับหรือเครื่องสีนะครับ ผมก็จะแนะนำให้เป็นระดับนี้นะครับ ผมประมาณระดับเอวนะครับพี่น้องนี่ครับระดับเอวกับตัดให้งัวกินได้เลยนะครับ ประมาณระดับนี้นะครับงัวก็กินดีนะครับระดับเอวนี่สิงัวสิกินดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันสิได้ปริมาณหน่อยกว่าระดับหัวนะครับระดับหัวเนี่ยมันจะได้ปริมาณหลายกว่านะครับ ผม อ่านี่แหละครับหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ อ่าเพื่อนน้องเบิ้งครับ ผมใส่มือเปล่านะครับ ในการสัมผัสใบหญ้านะครับ นี่ครับใบหญ้านะครับบอบอขั้นค่ายป่านใดนะครับ แล้วก็แต่ว่าใบหญ้ามันจะสากๆจักหน่อยนะครับหญ้าๆนั่นเองนะครับ ผมถามว่ามีขนบอนะครับ เมื่อเทียบกันกับหลายๆสายพันธุ์เช่น ผมเทียบกันกับหญ้าหวาน ผมเทียบกันกับนรกจักรพรรดินะครับ พวกหญ้าหวานกับนรกจักรพรรดิจะมีความ คันคายมากกว่านะครับ เพราะว่าอ่าเนี่ยตระกูลนั้นมันจะมีขนจัก ขนแซมๆขึ้นมาน้ำใบนะครับ ผม อ่าส่วนหญ้าอ่าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับขนบ่ค่อยมีนะครับขันมีกับมีหน่อยๆนะครับกับแซมอยู่อ่าต้นอยู่กกกกใบนะครับเช่นประมาณนี้นะครับนี่ นี่ครับก็จะมีอ่าขนหน่อยๆนะครับน้ำน้ำอ่าใบหน่อยๆนะครับบ่บ่หลายปันไดนะครับ ผม อ่านี่แหละครับหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับกับพ่อคลินิกกันเนอะครับเพื่อนพี่น้องถึงใจกับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm ในเด้อครับ ขอบคุณครับ